นะคะ วันนี้เจอกับครูอาภรณ์ เทพทุ่งหลวงอีกนะคะ วันนี้ครูมีความสุขมากเลยหัวเราะเล็กน้อยนะคะอ้าวเจอกับครูอาภรณ์แล้ววันนี้นะคะ ครูจะสอนเกี่ยวกับพระธรรมนะคะ พระธรรมนะคะเป็นองค์ประกอบหนึ่งของพระรัตนตรัยพระรัตนตรัยก็จะมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ใช่ไหม ทีนี้วันนี้จะพูดถึงพระธรรมนะคะ พระธรรมก็หมายถึงคำสั่งสอนของพระเจ้านะคะมีเป้าหมายให้ผู้ปฏิบัติเนี่ยดำรงชีวิตอยู่อย่างสงบสุขนะคะ หลักธรรมที่สำคัญมีดังนี้นะคะอันแรกได้แก่อริยสัจสี่ อริยสัจสี่ก็หมายถึงอะไรคะ หมายถึงความจริงอันประเสริฐนะคะที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้นะคะความจริงนะคะในการใช้ในการแก้ปัญหานะคะอริยสัจสี่เนี่ยใช้ในการแก้ปัญหาของชีวิตนะคะให้พ้นจากความทุกข์มีสี่ประการด้วยกันนะคะมาดูค่ะ อันที่หนึ่งคือทุกข์ทุกข์คืออะไรทุกข์คือความไม่สบายกายและไม่สบายใจนะคะหรือปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะอันที่สองสมุทัยนะสมุทัยคืออะไรสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์นะคะ อันที่สามนิโรธนะคะนิโรธคืออะไรความดับทุกข์นะคะอันที่สี่มรรคนะคะมรรคคืออะไรหนทางนำไปสู่ความดับทุกข์ทีนี้เรามาดูทีละอย่างกันนะคะว่าทุกข์มันเป็นอย่างไรนะคะ อ้าวทุกข์หมายถึงความไม่สบายกายไม่สบายใจ สภาพที่ทนได้ยากนะคะแบ่งออกเป็นสองประการได้แก่หนึ่งสภาวะทุกข์นะคะหรือทุกข์ประจำ ได้แก่การเกิดการแก่การเจ็บและการตายนะคะเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องพบเจอไม่มีใครหลีกพ้นได้นะคะนี่คือทุกข์ประจำ หลีกไม่ได้นะต้องพบต้องเจอนะคะ ต่อไปปกิณกะทุกข์นะคะหรือทุกข์จร นะทุกข์จรได้แก่ความเสียใจความเศร้าโศกเพราะพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักนะคะ และความไม่สมปรารถนาในสิ่งที่มุ่งหวังนะคะ อันนี้คือทุกข์จรนะคะเดี๋ยวมันก็ไปเดี๋ยวมันก็มานะคะ มีสองทุกข์นะคะทุกข์นะคะ สภาวะทุกข์และปกิณกะทุกข์นะคะ เอาต่อไปดูค่ะ ต่อไปสมุทัยนะคะสมุทัยก็หมายถึงสาเหตุ นะสมุทัยสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์นะคะซึ่งสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยเกิดจากตัณหา หรือความอยากนะคะมีสามประการนะคะได้แก่หนึ่งกามตัณหา กามตัณหาคืออะไรความอยากได้นะคะเช่นอยากมีเงินอยากมีบ้านอยากมีรถ พออยากมีพอไม่มีมันก็เกิดทุกข์นะคะ ต่อไปอันที่สองภวตัณหานะคะคือความอยากเป็นนะพอไม่เป็นมันก็เกิดทุกข์อีกเช่นอยากเป็นเศรษฐีอยากเป็นคนมีชื่อเสียง อยากจะเป็นพอไม่เป็นก็เกิดความทุกข์นะคะ อันที่สามวิภวตัณหานะคะก็คือความอยากที่จะไม่เป็น เป็นแล้วแต่ไม่อยากจะเป็นเช่นไม่อยากเป็นคนจน ไม่อยากทำงานที่ทำอยู่ก็เกิดทุกข์อีกนะคะเอานะคะสรุปสมุทัยนะคะสมุทัยสาเหตุการเกิดทุกข์มี3ประการนะคะ1กามตัณหานะคะ2ภวตัณหา3วิภาวตัณหานะคะ เอาต่อไปดูค่ะ ต่อไปนิโรธนะคะนิโรธหมายถึงอะไรความดับทุกข์นะคะได้แก่ภาวะที่ทุกข์หมดสิ้นไป ทุกข์ที่เกิดขึ้นมีสาเหตุมาจากตัณหา ถ้าเรากำจัดตัณหาได้หมดสิ้นไปทุกข์มันก็จะหมดไปนะคะ เอาต่อไปค่ะ ต่อไปมรรคนะคะมรรคหมายถึงหนทางที่จะนำไปสู่ความดับทุกข์นะคะนะมี8ประการด้วยกันนะคะอันที่หนึ่งความเห็นชอบนะคะได้แก่ความเห็นตามความเป็นจริง และรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี เช่นรู้ว่าการขโมยของของผู้อื่นเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ถูกต้องนะคะ อันที่สองความดำริชอบนะคะได้แก่คิดในสิ่งที่ดีที่ถูกต้อง ตลอดจนไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะคะสามค่ะการเจรจาชอบ ได้แก่การพูดในสิ่งที่ดี ไม่พูดโกหกหลอกลวง ไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบคายนะคะไม่พูดเพ้อเจ้อ อันที่สี่การกระทำชอบนะคะ ได้แก่การกระทำสิ่งที่ดีเช่นไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกามนะคะเอาดูต่ออันที่ห้านะคะ อันที่ห้าการเลี้ยงชีพชอบนะคะ ได้แก่การประกอบอาชีพสุจริตซื่อสัตย์ไม่หลอกลวง และไม่ทำในสิ่งที่เป็นผลร้ายต่อผู้อื่นนะคะ อันที่หกค่ะความเพียงพอ ได้แก่ความพยายามที่จะป้องกัน ไม่ให้ทำความชั่วนะคะ เพียงละความชั่วที่มี พยายามสร้างความดีให้เกิดขึ้นและรักษาความดีที่มีอยู่นะคะ อันที่7นะคะความระลึกชอบ ได้แก่ระลึกอยู่เสมอว่าสิ่งที่รู้เห็นนั้นเป็นไปตามความเป็นจริงนะคะอันที่8นะคะความตั้งใจชอบ ได้แก่สามารถตั้งจิตใจจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นานนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ และครั้งต่อไปเราก็เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ